ได้จักหน่วยครับผมนี่
ก็8-9หน่วยนี่แหละครับเพิ่นก็ตัด้ออกไปนำแหน่ย้านต้นมันตาย
โอ ครับผม
ปีแรก
ปลูกได้จักปีแล้วครับต้นทุเรียนต้นนี้
นี่
เป็นต้นแรกเลยบ่ครับเอามาทดลองปลูกนี่
ครับ ครับเอามานำร่องปลูกเบิ่งว่ามันสิเป็นบ่ว่าเป็น
ครับผมพอทดลองมึงแล้วก็เห็นผลผลิตมันเนาะครับนะอ้ายเนาะ
ครับ
เฮาก็เลยขยายต่ออีกแม่นบ่อ้าย
ครับ
เอาอ้ายคือหอยหยังใบครับนั่นเป็นขวดๆอยู่นะ
ไอ้ไรอันนั้นครับต้นนั้น
ครับเฮ็ดยากบ่เกษตรคืออ้ายถ้าพี่น้องอยากเฮ็ด
บ่ยากหรอกครับอันสิเฮ็ดนั่นอีหลีนั่น ใจมักเฮ็ดได้เบิดครับมัน
สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวน้องในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวน้องก็จะพาพี่น้อง มาเบิ่งแปลงเกษตรสวยๆงามๆอีกแปลงหนึ่งครับผมพื้นที่บ่หลายแต่ว่าเพิ่นก็สามารถปลูกทุเรียนได้นะครับเนาะเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งผลผลิตของเพิ่น ว่า สิมีหลายหน่วยขนาดใดครับผมเพราะว่าต้นแรกเนาะเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาหาเจ้าของแปลงเพิ่นครับผม
ครับ
หวัดดีครับอ้ายครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อหยังนอ
โอ้ยชื่อตั๊กครับ
ครับผมพิกัดแปลงนี้อยู่ไสนอครับผม
อยู่บ้านหว้าพัฒนาครับ
ครับผมตำบลอำเภอหยังนอ
อำเภอ หนองหัวช้าง
ครับผม นี่ครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งครับทุเรียนเพิ่นปลูกไว้มื้อเช้านี้อ้ายตัดออกบ่ครับนี่
ครับเขาจะตัดครับ
ต้นนี้ได้จักหน่วยครับผมนี่
ก็8-9หน่วยนี่แหละครับเพิ่นก็ตัด้ออกไปนำแหน่ย้านต้นมันตาย
โอ ครับผม
ปีแรก
ปลูกได้จักปีแล้วครับต้นทุเรียนต้นนี้
7 ปีครับต้นนี้
เป็นต้นแรกเลยบ่ครับเอามาทดลองปลูกนี่
ครับ ครับเอามานำร่องปลูกเบิ่งว่ามันสิเป็นบ่ว่าเป็น
ครับผมอ้ายได้ใส่ปุ๋ยหยังรองพื้นบ่ครับ
ก็ใส่ธรรมดานี่แหละครับขี้งัวแหน่ก็ยาฆ่าเชื้อรา
นี่ครับพี่น้อง ผลผลิตของเพิ่นพันธุ์หยังก็ครับอ้ายนี่
หมอนทอง
หมอนทองเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นอยู่บ้านหว้าเพิ่นก็สามารถปลูกทุเรียนได้ครับพี่น้อง เบิ่งเลยขนาดเป็นพื้นดินทรายเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
นี่ครับผม ลูกหนึงนี่ประมาณจักโลครับอ้าย
3 โลครึ่งครับ
เบิ่งติละพี่น้อง นี่ต้นทุเรียนเพิ่น อยู่ประมาณ7 ปีบ่ครับ
ครับ
เป็นปีแรกบ่ครับนี่
ปีแรกครับ
เบิ่งพี่น้อง
ผมตัดมื้อเช้า
ครับครับ พอทดลองมึงแล้วก็เห็นผลผลิตมันเนาะครับนะอ้ายเนาะ
ครับ
เฮาก็เลยขยายต่ออีกแม่นบ่อ้าย
ครับ
อยู่ตรงข้ามบ้านแม่นบ่ครับอ้าย
ครับทางหลัง อัน
โอ้ครับเดี๋ยวขออนุญาตอ้ายพาชมสวนหน่อยเด้อครับเด้อ
นั้นครับ ครับครับ
ครับผม นี่ครับผมอ้ายเพิ่นกะพามาชม แปลงทุเรียนเพิ่นครับผมโอ้อ้ายปลูกฮอดต้นเงาะต้นนี้ครับ
ครับต้นเงาะมีอยู่10ต้น
ครับผมพื้นที่จักไร่ครับอ้ายปลูกอยู่นี่
สิว่าจักไร่ครับ มันก็สิ2ไร่อยู่ดอกครับ
โอ้2ไร่ทั้งเบิดเลยแม่นบ่ครับ
กว่าๆ ครับเทิงมันลงใหม่ครับ
ครับ ม่วนนี่ก็กำลังลงใหม่อีกแม่นบ่ครับ
ครับก็จะลงได้3อาทิตย์นี่แหละครับตัวนี้
โอ้เฮาต่อระบบน้ำใส่เลยบ่ครับ
ครับสปริงเกอร์วางต้นละ2
อ้ายใช้น้ำแบบใดครับบาด
หัว เป็นน้ำบาดาลนี่แหละครับเจาะลง
โอ้บาดาลล่ะใส่โซลาร์เซลล์อยู่บ่ครับ
บ่ครับไฟฟ้าอัดเลยค้รับ
โอ เบิ่งติล่ะพี่น้องพู้นเพิ่นปลูก ทั้งเบิดนี่อ้ายปลูกประมาณจักต้นครับ
ทั้งเบิดทั้งมวลใหม่ก็70กว่าต้นนี่ล่ะ
โอ้รวมกันเบิด70รุ่นใหม่นี่เฮาเอามาใหม่นี่ประมาณ
40กว่า
โอ้40กว่าพี่น้อง รุ่นนี้ อ้ายเปิดน้ำให้ประมาณจักชั่วโมงครับ
ก็แล้วแต่มื้อใดร้อนก็เปิดยามมื้อแลงแดดร้อนๆ
ระยะห่างนี่อ้ายเฮ็ดจักเมตรครับผมนี่
แต่ว่าตัวนี้ผมเฮ็ดสั้นเข้า7เมตร50บ่ครับ
โอ้เฮ็ด7เมตร50นี่พี่น้อง ก่อนสิปลูกนี่ใส่หยังรองพื้นบ่ครับอ้าย ปุ๋ย
ห้องครับห้องคือกันครับ
ขุดความกว้างนี่จักเมตรครับอ้ายนี่
ผมบ่ขุดกว้างนะครับ ผมขุดธรรมดาเอา50 นี่แหละครับ
โอ้50 ก็เอากบเลย
ครับ
เฮาก็คูนดินใส่เลย
ครับ
นี่พี่น้อง อ้ายเพิ่นปลูกติดแล้วเพิ่นกำลังขยายมาอีกครับผมนี่พื้นที่อยู่นี่เลย ประมาณ2ไร่เนาะครับอ้ายเนาะ
ครับ
แม่นพุ่น เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกทางพุ่นครับผมต้นใหญ่แล้วเนาะ
ครับ
รุ่นต้นใหญ่นี่อ้ายปลูกประมาณจักปีครับนี่
ตัวนี้4ปีครับ
4 ปีแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
พ่อเพิ่นเห็นผลผลิต อยู่เพิ่นปลูกไว้ต้นหนึ่งอยู่บ้านเนาะครับเนาะ
ครับ
พอเห็นผลผลิตแล้วเพิ่นก็ขยายมานี่พี่น้องว่าปลูกติดแล้วอ้ายเพิ่นก็เลยขยายพันธุ์ออกมา มาปลูกพื้นที่อยู่นี่ประมาณ นี่เบิ่งเลย2ไร่ครับผม นี่ ม่วนใหญ่นี่จักต้นก็ครับอ้าย
ม่วนนี้มัน20กว่าต้นครับ
โอ้20ต้นพี่น้อง อ้ายซื้อต้นมาต้นละจักบาทครับ
โอ้ที่แรกซื้อแพงแหน่ครับซื้อต้นละ200ม่วน
โอ้ต้นละ200พี่น้อง
ว่าให้มันสิ ต้นที่ใหญ่กำลังมันสิหลายว่าซั้นคิดว่า
ครับครับ นี่ต้นละ200เริ่มลงทุนซื้อทุเรียนนี่เบิดเงินจักบาทครับอ้าย
หมดหลายเติบอยู่เนาะผมมาเบิด มันก็200
นี่พี่น้องเบิ่งเลย
ซื้อนั่นซื้อนี่เบิด6,000บ่ครับ6-7,000นี่ล่ะครับ
ครับผม เริ่มเฮาเห็นผลผลิตแล้วเฮาก็มีความสุขนะอ้ายเนาะ
ครับ
เบิ่งเลยครับผม นอกจากอ้ายปลูกทุเรียนแล้วอ้ายเฮ็ดหยังอีกบ่ครับ
กรีดยางนี่ล่ะครับนำหั้วนำสวน
โอ้สวนยางนี่จักไร่ครับอ้ายนี่
ยางอยู่นี่7 ไร่ครับ
โอ้เบิ่งติล่ะพี่น้อง ได้สวนยางนี่เอาไปขายคุมื้อแม่นบ่ครับอ้าย
พอแต่เปิดครับช่วงนี้ผมพอแต่เปิดยากนำนี่ล่ะสวน
ครับครับครับแต่ละมื้อเราจะขายยางได้จักบาทครับอ้าย
แล้วแต่ราคาท้องตลาดนะครับมันแพงก็ได้แหน่พอได้ใช้ไปโรงเรียนลูกไปโรงเรียน
ครับผมโอ้เราพอได้ใช้ในครอบครัวเราเนาะ
ครับ
เบิ่งพี่น้องพื้นที่บ่หลายเด้ครับ แต่ว่าอ้ายเพิ่นก็สามารถปลูกทุเรียนได้อ้ายคือได้ใช้กระติกขึ้นมานี่ครับ
โอ้ยผมว่าสิลองเฮ็ดตะบันน้ำเบิ่งมัน้เฮ็ดบ่ดีบ่ได้มัน
โอ ครับ
ต้องใช้ถังกิโลใหญ่
ได้ใช้ยาฉีดบ่ครับอ้าย
ก็ใช้อยู่ครับช่วงแมงมันร้าย
เอาอ้ายคือห้อยอิหยังไว้ครับนั่นเป็นขวดๆอยู่นั่น
ให้ไล่อันนั้นครับตัวนั้นเป็นไล่เพลี้ยครับ
โอ้เอาแบบนี้เลยแม่นบ่ครับ
ครับ
เราก็มัดไว้เลยมันเป็นปุ๋ยหยังก่อครับอ้ายนั่นเป็นยาบ่
เป็นยาอันไล่เพลี้ยนี่ล่ะครับ
โอ้
เพราะว่าบ่อยากฉีดมันนะครับเลยเอาห้อยไว้มันมี
ครับครับห้อยไว้ทุกต้นเลยบ่ครับ
ครับที่แรกมีคุต้นน่ะมันลมพัดตกก็มี
โอ้เราก็เฮ็ดไว้แบบนี้เนาะเฮ็ดง่ายๆเนาะครับอ้ายเนาะ
ครับ
เบิ่งพี่น้องดูแลยากบ่ครับอ้ายทุเรียนเรานี่
แล้วก็ว่ายากก็ยากว่าง่ายก็ง่าย
ครับผมนี่พี่น้องกำลังได้ผลผลิตแล้วต้นหนึ่งเพิ่นว่าก็เลยขยายออกมาอีกทางพี่ก็จะเป็นป่ายาง7ไร่แม่นบ่ครับอ้ายนี่
ครับ
โอ้ยพี่น้องป่ายางจักปีแล้วครับป่ายางปลูกป่ายางนี่
ยางตัวนี้มันสิเกือบ20 ปีแล้วครับยาง
โอ้ยเบิ่งติล่ะพี่น้อง7ไร่ครับเพิ่นก็ปลูกยางยางนี่ดูแลยากคือกันบ่ครับอ้าย
บ่ปานใดครับยางถ้าแต่ใส่ปุ๋ยให้มัน
ง่ายกว่าทุเรียนแม่นบ่ครับ
ครับ
นี่ครับพี่น้องอ้ายคือได้ต่อสปริงเกอร์ใส่สองฝั่งนี่ครับ
มันเพื่อมันน้ำเข้าเหง้ามันแล้วครับ
โอ้เฮาก็จะเปิดน้ำแล้วให้ใช้น้ำได้โดนบ่ครับอ้ายนี่
โดนครับน้ำ
ประมาณ30นาทีจังซี่บ่ครับอ้าย
ครับประมาณ
โอ้นี่ครับแต่ว่าหน้านี้ก็ดีไปแน่เพราะว่าหน้าฝนเนาะ
ครับหน้าฝนบ่ค่อยได้รดปานใดดอกครับ
ครับครับครับอ้ายก็ได้เฮ็ดนานำอยู่บ่ครับนี่
เฮ็ดอยู่ครับมันบ่ทางล่างหั้นน่ะ
โอ้เบิ่งติล่ะครับเพิ่นก็เฮ็ดเทิงไร่เทิงนาหาพี่น้องสนใจล่ะอยากเข้ามาชมสวนอ้ายมีเบอร์ติดต่อบ่
มีอยู่ครับ
เบอร์หยังน้อ
โอ้ยผมหมดบ่จำเด้อครับนั่นเบอร์โทรศัพท์
มีเฟซบ่ครับ
มีครับของลูกชายถือเลข
เฟซเพิ่นชื่อหยัง
เพลินจิตครับชื่อ
โอ้เฟซก็เชิญจิตบ่ครับ
เพลินจิต พันวิไล
เพลินจิตเด้อพี่น้องเด้อหาอยากนี่ก็ทักเข้ามาหาลูกชายเพิ่นได้ครับผมนี่ก็อยู่บ้านหว้าพัฒนานะครับเนาะ
ครับครับ
ครับผมบ้านหว้าพัฒนาตำบลหนองหัวช้างบ่ครับ
ครับ
อำเภอกันทรารมย์
ครับ
จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องแปลงนี้ครับเอ้าออกหน่วยแล้วตัวนั้นครับ โอ้ ออกสองหน่วยบ่ครับนี่
ต้นนี้มันเป็นสองหน่วยครับ ผมตัดออกหน่วยหนึ่ง
ครับนี่ครับตามงครับ หวัดดีครับ นี่ครับ ตามงกับน้องชายครับ เพิ่นกะตามงครับ พามาชมสวนอยู่บ้านหว้าครับผม นี่เบิ่งเลย
หวานคือกันกับบักทุเรียนภูเขาไฟ
ครับผม
ตัวนี้กับภูเขาไฟกันล่ะ แต่ว่า
เป็นพันธุ์
หมอนทองคือกันครับ
โอ้หมอนทองบ่ครับ อยู่ในสวนอ้ายนี่ อ้ายปลูกพันธุ์หยังแหน่ครับนี่
ก็เอามูซังคิงมาลงนำแหน่อยู่ครับ โอ้ ม่อนรุ่น
ฝั่งทางนี้แม่นหมอนทองเบิดเลย
ครับ
เบิ่งพี่น้อง หากพี่น้องอยากเฮ็ดคืออ้ายนี่ เฮ็ดยากบ่ครับอ้าย
แล้วแต่คนเนาะครับ จะผู้ใจรักเฮ็ดมันก็เฮ็ดได้ครับ
ว่าแต่เฮามักเฮาก็เฮ็ดได้เนาะ ดูแลก็บ่ได้ยากปานใดแม่นบ่อ้าย
ครับ
ครับผม ว่าแต่ขอตั้งแต่ให้เฮามีพื้นที่เนาะ
ครับ
มีพื้นที่แล้วเฮาก็เฮ็ดนี่ครับ เพิ่นก็ปลูกไว้เลย ทุเรียนเลย สวนทุเรียน เริ่มจะได้ผลผลิตแล้วพี่น้อง ทุเรียนเพิ่นครับผม นี่เฮา
ใจบ่ยากตัวน้องเมียดอกแม่น
<laughs> ก็พอได้มา เข้ามาแล้ว มาชมสวนทุเรียนเพิ่นกำลังใหญ่ครับผม บ่าวน้องกะพาพี่น้องมาชมสวน เลาะชมสวนครับผม นี่เบิ่งเลย
ยาซื้ออยู่ไสนี่ อยู่บ้านจาน
อยู่กันทรลักษ์
เนี่ยอีบอกเขาจะว่าอยู่บ้านเขียว
เพิ่นใช้ยาของหยังครับผม พอฮู้บ่
นะครับ มันก็ต้องมีแต่ส่วนหลายช่วงนี้ผมฉีดแต่ฮอร์โมน
โอ้ ให้ฮอร์โมนอย่างเดียวแม่นบ่ครับ
ครับ
ถ้าเป็นใบแบบใบด่างๆ ใบอันนี้เพิ่นใช้ยาหยังฉีดครับ
ยาฆ่าเชื้อราแล้วครับ
มันเป็นเชื้อราบ่ครับ
ครับ
หลายอย่างเนาะ เชื้อรา
เพราะว่าก็ลงทุนหลายแหน่คือกันเนาะครับเนาะ ครับผม ตัวนี้ก็คือเฮาปลูกไว้แล้วแล้วเลยว่าติ นี่ครับผม เบิ่งเลย พาพี่น้องมาชมสวนอ้ายเพิ่นแล้ว ก็ได้ความรู้หลายๆ อย่างครับผม เอาไปฝากพี่น้องเนาะ เบิ่งเลยครับผม พู้น เบิ่งโซนทางนี้ก็สามารถเข้ามาเล่นมาชมได้ครับผม
โอ้ย
<laughs>
นี่ครับพี่น้อง โซนทางนี้เนาะ เบิ่งเลยพู้น นี่ครับผม อ้ายเพิ่นก็เฮ็ดแท็งก์น้ำแบบง่ายๆ เลยแม่นบ่อ้ายนี่
ครับ เสาอันนี้ขึ้น
โอ้ ใส่งบจักบาทครับนี่ แท็งก์น้ำเพิ่นนี่
จักสิว่าจักบาทครับ เอายึดก่อฉาบข้างใน
<laughs> โอ้ เฮ็ดแบบง่ายๆ เลยเนาะ ครับแล้ว
แม่นอยู่
เฮาดันน้ำขึ้นมานี่แล้วก็เอามาใส่แท็งก์นี่ไว้แม่นบ่ครับอ้าย
ครับ
เวลานั้นเฮาก็ปล่อยไปตามสวนเฮาเลย
บ่เลยครับตัวนี้ผมบ่ไปใช้เขียงแต่ตัวม่วนผมเอาปั๊มสองแรงดันเลยครับ
โอ้ใส่ปั๊มสองแรงดันเลย
ครับ
เดือนหนึ่งนี่เปลืองไฟบ่ครับอ้าย
เป็นครัวเรือนก็สิ400 ต่อเดือน้นะ
โอ ยก็ถือว่าประหยัดอยู่เนาะ
ครับหน้าฝนจั่งซี้มันบ่ค่อยได้รดก็ไค
ครับครับนี่ครับเพิ่นก็จะปลูกต้นนี้ต้นหยังก็ครับอ้ายนี่
ผมปลูกลองกองครับ
ลองกองมีเงาะนำเนาะ
ครับ
ปุ่นทางปุ่นก็จะเป็นอีหยังครับนั่นต้นกล้วยโอ้เพิ่นก็ปลูกกล้วยไว้นำ
มันมีแต่กล้วยอันตัวนี้ <laughs>
ครับผมปลูกกล้วยเฮ็ดเห็ดพร้อมบ่
โอ๊ยผมเฮ็ดเห็ดเฟืองไว้กินครับ
โอ้เพิ่นก็เฮ็ดเห็ดเฟียงใบแบบธรรมชาติเลยบ่ครับอ้ายนี่
ครับ
โอ้นี่เวลานั้นเพิ่นก็จะออกเลย
เออครับมันออกนำร่องมันน่ะ
เวลาถืกฝนแล้วก็เอาแล้วก็ออกเลย
ครับ
ใส่เด้อโอ้คือออกใหญ่แท้เบิ่งติล่ะพี่น้องได้เอาเสื้ออันมาใส่อยู่บ่ครับนี่
ใส่อยู่ครับ
เฮาลงทุนจักบาทครับอ้ายเฮ็ดเห็ดเฟียงซ้ำนี่
ว่าเสื้อซื้อนำแม่โจ้ก็สิ20 25 บาท
เฮาก็
บ่สม
สามารถได้เห็ดมากินแล้วเนาะ
ครับ
เฮ็ดง่ายๆเลยพี่น้องนี่ก็คือ
มันออกหลายเที่ยวแล้วครับ
บ่ครับนี่เพิ่นก็เฮ็ดผสมประสานกันเพิ่นพี่น้องเบิ่งเห็ดเฟียงเพิ่นนี่ครับบ่าวน้องกับพาพี่น้องเข้ามาส้มสวนแล้วครับผมก็ได้ความรู้หลายๆอย่างครับผมไปฝากพี่น้องเนาะนี่ครับผมสุดท้ายนี่อ้ายมีหยังจะฝากบ่นอครับเฮ็ดยากบ่เกษตรคืออ้ายถ้าพี่น้องอยากเฮ็ด
บ่ยากหรอกครับอันสิเฮ็ดนั่นอีหลีนั่นใจมักเฮ็ดได้เบิดครับมัน
ครับผม
นี่ตัวนี้มันงอ2 ปีเลยครับ
โอ้นี่2 ปีบ่ครับ
ครับ
เบิ่งเด้อพี่น้องขอแต่เฮามีใจรักเนาะครับเนาะ
ครับ
เฮาก็เฮ็ดได้เบิดทุกอย่าง
ปี3กำลังเข้า
ครับครับครับทั้งนี้ก็มีสาปลาอีกนี่เลี้ยงปลาหยังเนาะครับอ้ายนี่
ปลานิลครับตัวนี้
โอ้ปล่อยปลานี่ลงจักหมื่นครับนี่
โอ้มันออกลูกเองมันหลายแรงครับจักสิว่าจั่งใด
โอ้แพเองเลยโอ้มีอาหารบ้านให้เบิ่งอยู่บ่นี่
บ่ผมบ่ได้หว่านครับน้ำมันน้อยหว่านลงไปแล้วมันน็อกน้ำ
ก็เลยบ่ได้หว่านอาหารให้เพิ่นกินตามธรรมชาติเลยครับผม
มัน ครับ
เอาหัวอาหารนี่หลายโพด
ก็ขอบคุณอ้ายหลายๆครับผมที่ให้คำแนะนำเนาะเข้ามาชมสวนแล้วขอบคุณครับผม
ครับครับ ครับ ครับ
ครับก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวน้องก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ